เแช่ๆอยู่อ่ะโอ้ยย้ำกินข้าวเนี่ยปากว่าติ่งเนาะเงียบมาพี่น้องกินข้าวเด้อขนมปังดูดสุตพักของแท่ตอนนี้2องเกือนี่ขี้เล็กแกงขี้เล็ก แ่งง่ง่ัว่ามาพื่นออกมาจวดคาคอเนยนลงได้นึงเออเกินข้าวมึง no> น um ี่แหละเอาไปก่อนมาเพืุ่คนกินข้าว แก่ขี้เล็กอะนอนเรีบม่่ดีขาดว่าได้ต้องเขาเดียว

พนะักนะเดี๋ยวครับเกียบมูวันเออข้าคามครับ

ใช่ใช <laughs> ่ด <laughs> ูงว้นึกวว้แพนเค้กมาสบาย

哦。 i เาเขาจัดพะคนเฮาองคนเฮาห้องพิงบาบัดตองพิงอาปเอวรกูได้เอาเวสองวันไปกิ He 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 he. ัาคลิปห้าด้วยบาย,บายเมาแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า